มันมีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากคือระบบเลือกตั้งแบบไหนที่จะสะท้อนเจตจำนงของประชาชนได้ดีที่สุด คำถามเนี้ยเราเชื่อว่าจะมีคนจำนวนหนึ่งบอกว่า เฮ้ย มีคำถามแบบนี้ด้วยเหรอ การเลือกตั้งก็คือการสะท้อนเจตจำนงของประชาชนอยู่แล้วปะ แต่ลองคิดดูนะ การเลือกตั้งมันก็ไม่ได้มีแบบเดียวจริงปะ ในสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าโลจาวาเขามีระบบที่เรียกว่าประชาธิปไตยทางตรง คือแทนที่จะให้คนเลือกผู้แทนก็ให้คนเลือกนโยบายโดยตรงเลย จะเอาไม่เอา เช่นจะขึ้นภาษีไหม จะสร้างโรงพยาบาลใหม่ไหม ก็เลือกกันเลย ไม่ต้องผ่านตัวแทน เห็นปะว่าแค่เนี้ยมันก็ต่างกันแหละ ส่วนตัวเราว่าเลือกนโยบายเลยโดยตรงมันสะท้อนความต้องการของคนได้มากกว่า แต่วิดีโอเนี้ยไม่ได้จะพูดเรื่องประชาธิปไตยทางตรง versus ประชาธิปไตยแบบมีผู้แทน อันนั้นอ่ะเราเคยเล่าไปแล้วในวิดีโอเกี่ยวกับสวิสแล้วก็โลจาวา วันนี้เราอยากจะตั้งคำถามว่าถ้าเรายังจะอยู่ในระบบประชาธิปไตยแบบมีผู้แทนต่อไปเนี่ย การเลือกตั้งแบบไหนที่จะสะท้อนได้ดีที่สุดว่าประชาชนต้องการนักการเมืองหรือพรรคการเมืองไหนมาเป็นตัวแทน เพื่อจะอธิบายว่าทำไมการเลือกตั้งบางระบบถึง make sense กว่าอีกระบบ เราต้องเข้าใจข้อจำกัดของการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตก่อน ปกติก่อนปี สี่สิบ ไทยเลือกตั้งแบบแบ่งเขต มีบัตรใบเดียว ถ้าสสพรรคคุณชนะเขตนั้นคุณก็ได้ไปหนึ่งที่นั่ง ถ้าชนะ สามสิบ เขตก็ได้ไป สามสิบ ที่นั่ง ลองคิดดูนะว่าถ้ามีพรรคอยู่พรรคหนึ่งชื่อพรรค C มีคนราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศสนับสนุนพรรคนี้ แต่ในประเทศมีพรรคการเมืองใหญ่สองขั้วที่มีอิทธิพลสูง แล้วก็มักจะชนะการเลือกตั้งตลอด คือพรรค A กับ B มันก็เป็นไปได้ถูกไหมที่สองพรรคเนี้ยจะชนะทุกเขตเลย แล้วต่อให้พรรค C พยายามแค่ไหนอ่ะก็ได้แค่ที่สองหรือว่าที่สาม สรุปพรรค C ได้ศูนย์ที่นั่ง ก็เลยไม่มีตัวแทนในสภาเลย ทั้งที่มีคนชอบพรรคนี้ตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คำถามคือเสียงของคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เราจะไม่แคร์หรอ จะให้มันสาบสูญไปเพราะแค่ในแต่ละเขตไม่มีคนสนับสนุนพรรค C มากพอที่จะชนะหรอ ในไทยมันก็เลยมีการเปลี่ยนระบบเลือกตั้งเป็นแบบปี สี่สิบ ซึ่งโหวตบัตรสองใบ ใบแรกโหวตสสในเขตตัวเอง เหมือนเดิมเลย แต่ใบสองอ่ะให้โหวตว่าชอบพรรคไหน ใบที่สองใช้ชี้วัดว่าทั้งประเทศมีคนชอบพรรคไหนคิดเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ ไม่ใช่แค่ในเขตนั้นคนชอบสสคนไหนอย่างเดียว การเลือกตั้งแบบนี้เรียกว่าการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ ส่วนทำไมเขาเรียกว่าแบบบัญชีรายชื่อ อันนี้ฟังไปเดี๋ยวจะเข้าใจ โอเค การเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อคือระบบหนึ่งที่เอามาแก้ปัญหาที่เราบอก เช่น สมมติพรรคที่ว่าชนะศูนย์เขตเหมือนเดิมเลย เขาก็ยังได้ที่นั่งบ้างถูกไหม เพราะคนสนับสนุนเขา ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ ระบบปี สี่สิบ ของไทยอ่ะมองผ่านๆมันก็ฟังดูดี แต่ในความเป็นจริงมันแทบไม่ได้แก้ปัญหาหลักเลย เพราะว่า หนึ่ง เขาก็คิดจำนวนที่นั่งของแบบแบ่งเขตกับแบบบัญชีรายชื่อแยกกันอยู่ดี และ สอง เขาก็ยังให้ความสำคัญกับแบบแบ่งเขตมากกว่าอยู่ สมมติแบบแบ่งเขตมี ห้าร้อย ที่นั่ง แบบบัญชีรายชื่อมี หนึ่งร้อย ที่นั่ง สองพรรคใหญ่เล่นเอาไป สามร้อย กับ สองร้อย ที่นั่งแล้ว ระบบบัญชีรายชื่อทำให้สองพรรคใหญ่ได้ที่นั่งเพิ่มไปอีกคนละ ห้าสิบ กับ สามสิบ ที่นั่งตามลำดับ กลายเป็น สามร้อยห้าสิบ กับ สองร้อยสามสิบ ที่นั่ง ส่วนพรรค C ของเราได้ไป ยี่สิบ ที่นั่งอย่างที่บอก สรุปคือ สามร้อยห้าสิบ สองร้อยสามสิบ และ ยี่สิบ เห็นไหมว่ามันก็ยังเอื้อประโยชน์ให้พรรคใหญ่อยู่ดี มันก็เลยนำมาสู่อีกระบบหนึ่งคือระบบเลือกตั้งแบบสัดส่วนผสม หรือ Mixed Member Proportional หรือ MMP MMP เป็นระบบที่ฟังผ่านๆเหมือนระบบปี สี่สิบ เลย มีบัตรสองใบเหมือนกัน มีคะแนนเขตกับคะแนนพรรคเหมือนกัน แต่ที่ต่างกันอ่ะคือแบบ MMP เลือกตั้งแบบแบ่งเขตใช้กำหนดแค่ว่าสสคนไหนจะมาเป็นตัวแทนเท่านั้น สิ่งที่ใช้กำหนดสัดส่วนที่นั่งในสภาของแต่ละพรรคจริงๆอ่ะคือแบบบัญชีรายชื่อ อ่ะมันคือยังไง สมมติกรณีเดิมเลยพรรค C คนชอบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ชนะศูนย์ที่นั่ง แทนที่จะเอาจำนวนที่นั่งจากสสแบบบัญชีรายชื่อไปโปะแบบแบ่งเขต เขาก็ใช้สัดส่วนคะแนนโหวตของพรรคกำหนดจำนวนที่นั่งไปเลย เมื่อกี้เราบอกว่าที่นั่งมันเป็น ห้าร้อย บวก หนึ่งร้อย ใช่ปะ ซึ่งก็คือ หกร้อย คราวนี้พรรค C ไม่ได้ได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อย แล้ว แต่ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หกร้อย เลย ซึ่งก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่นั่ง เห็นปะว่าตอนนี้สภาของเรามันสะท้อนแล้วว่าคนในประเทศนิยมพรรคไหน แต่ก่อนจะไปต่อเราขออธิบายคำว่าบัญชีรายชื่อแป๊บนะ ในเมื่อที่นั่งทั้งหมดของพรรค C ไม่ได้มาจากสสแบบแบ่งเขต เพราะเขาไม่ชนะเลยสักเขตถูกไหม ที่นั่งพวกนี้ก็จะต้องเป็นสสที่มาจากรายชื่อที่พรรคเลือกกันขึ้นมา หรือก็คือสสบัญชีรายชื่อ หรือสสปาร์ตี้ลิสต์นั่นเอง เอาล่ะ แต่ว่าทำให้สัดส่วนพรรคมันสอดคล้องกับความนิยมจริงขึ้นเนี่ย มันดียังไง ก่อนอื่นที่เรายกตัวอย่างมา มันคือกรณี extreme นิดนึง มีแค่สามพรรค แล้วสองพรรคคือใหญ่คับฟ้า ในความเป็นจริงมีพรรคการเมืองหลายพรรคมาก มีตั้งแต่พรรคไซส์กลางไปจนถึงเล็ก แล้วหลายพรรคก็ไม่ได้ชนะศูนย์เขตแบบกรณีสมมุติ อย่างไรก็ตามปฏิเสธไม่ได้ว่าระบบเลือกตั้งแบบปัจจุบันทำให้พรรคใหญ่มีที่นั่งเยอะจริงๆ และหลายครั้งเราก็มักจะเห็นว่าสสจากพรรคการเมืองเดียวกัน มักจะโหวตตามฉันทามติพรรค บางทีโหวตเหมือนกันทั้งพรรค ถ้าสองพรรคใหญ่มีอุดมการณ์ทางการเมืองที่ใกล้กันมาก เราก็จะเห็นนโยบายได้ไม่กี่แบบ เช่นจะตัดสวัสดิการหรือจะให้สวัสดิการเท่าเดิม ถ้าไม่มีพรรคเล็กอื่นๆ ที่อาจจะมีอุดมการณ์ทางการเมืองที่ไปไกลกว่าสองพรรคใหญ่มาแข่งขันเชิงความคิด ความเป็นไปได้เชิงนโยบายมันก็จะแคบมาก ทั้งที่คนในสังคมอาจจะต้องการอะไรที่มากกว่า ไปไกลกว่า เช่นเพิ่มสวัสดิการ ประเทศหนึ่งที่ใช้ระบบ MMP คือเยอรมัน สิ่งที่น่าสนใจในการเมืองเยอรมันคือด้วยระบบเลือกตั้งแบบที่ว่าทำให้สัดส่วนที่นั่งพรรคเล็กในสภาเยอะกว่าประเทศอื่น แล้วพรรคเล็กก็มีอิทธิพลในการขับเคี่ยวเชิงนโยบายกับพรรคใหญ่มากกว่า เช่นพรรคฝั่งซ้ายหรือว่าพรรคฝั่งแรงงานในเยอรมัน สามารถทำให้พรรคฝั่งกลางออกนโยบายที่ค่อนไปทางซ้ายได้ เช่นเพิ่มสวัสดิการหรือว่าเพิ่มสิทธิแรงงาน และสวัสดิการหลายๆอย่างของเยอรมันก็เกิดขึ้นได้เพราะกระบวนการต่อรองระหว่างพรรคเล็กกับใหญ่แบบนี้นี่แหละ ในระบบเนี้ยความเห็นของทุกคนจากทุกเฉดทางการเมืองมีอิทธิพลในสภาหมด ไม่ใช่แค่พรรคที่คนนิยมที่สุด การเมืองแบบนี้คือการเมืองที่มีความหลากหลายเชิงนโยบายจริงๆ หรือที่เขาเรียกกันว่าการเมืองเชิงนโยบาย อย่างไรก็ตามมันก็มีคนตั้งข้อสังเกตกับระบบ MMP ว่ามันจะไม่ทำให้พรรคล้นสภาเหรอ เพราะถ้าพรรคพรรคหนึ่งได้คะแนนแค่นิดเดียวก็มีที่นั่งแล้ว เอาจริงๆคือระบบมันสามารถถูกปรับแต่งในรายละเอียดได้ เช่นในเยอรมันเขาก็กำหนดไปเลยว่าพรรคต้องได้เสียงโหวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างต่ำถึงจะมีที่นั่ง แต่แน่นอนว่าขั้นต่ำอ่ะจะเป็นเท่าไหร่เราจะกำหนดยังไงก็ได้ อีกข้อโต้แย้งหนึ่งคืออ้าวถ้าสสจำนวนมากเป็นแบบบัญชีรายชื่อจะไม่เป็นไรเหรอ ไม่ใช่ว่าเราควรเลือกสสให้เป็นคนในพื้นที่จากเขตต่างๆเหรอ เขาจะได้เข้าใจปัญหาในพื้นที่ เอาจริงคือสสมีหน้าที่ออกกฎหมาย กฎหมายที่หลายครั้งมีผลกับคนทั้งประเทศ ไม่ได้มีหน้าที่รับผิดชอบการเมืองระดับท้องถิ่น หรือแก้ปัญหาในพื้นที่ อันนั้นน่ะมันเป็นหน้าที่ของเทศบาล อบต อบจ สสเขตจึงช่วยพื้นที่ของตัวเองได้ทางอ้อมซะมากกว่า เช่นกระตุ้นหรือว่าประสานงานกับหน่วยงานราชการในเขต ซึ่งมันก็ดี แต่นี่ก็แสดงให้เห็นว่าสสไม่จำเป็นต้องเป็นสสเขตอย่างเดียว สสปาร์ตี้ลิสต์ก็สามารถเป็นตัวแทนประชาชนได้ โดยเฉพาะถ้ามองว่าเป็นตัวแทนในเชิงนโยบาย หรือในเชิงความคิด ถ้าสมมุติในไทยมีพรรคที่ซ้ายมาก ผลักเรื่องรัฐสวัสดิการ ผลักเรื่องประชาธิปไตยในทางเศรษฐกิจหนักมาก หรือมีพรรคที่เน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือสิทธิกลุ่ม แอล จี บี ที คิว โดยเฉพาะ ระบบ MMP ก็จะทำให้เราสามารถผลักดันนโยบายที่อยู่นอกเหนือการเมืองกระแสหลักได้ นโยบายที่คนอาจจะมองว่าทะเยอทะยานเกินไปได้ และต่อให้เราไม่ได้นโยบายตามที่หวัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังมีโอกาสให้พรรคใหญ่ต้องตรึกตรอง และปรับแก้นโยบายของตัวเองให้สอดรับกับทัศนียภาพทางการเมืองที่ขับเคี่ยวขึ้น ดังนั้นบางทีแค่ได้เลือกตั้งอาจจะไม่พอ ต้องถามด้วยว่าไปเลือกตั้งแบบไหน เอาล่ะ ก่อนจากกัน จะเห็นว่าช่วงนี้มันจะมีวิดีโอที่พูดทำกับ Common School ใช่ป่ะ นั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้พูดกับ Common School ทำงานด้วยกันอยู่ Common School ชอบวิธีนำเสนอของพูด ในขณะเดียวกัน Common School ก็มีข้อมูลเจ๋งๆให้พูดเอามาใช้ วิดีโอจะลงทั้งพูดแล้วก็ Common School แต่ว่าจะมีบางวิดีโอที่ลง Exclusive ให้ Common School อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะบอกก่อนไปติดตามกันได้